สบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อมื้อนี้ พาเมียมา หาหน่อไม้นะพี่น้อง หน่อไม้ไร่เนาะ สงสารวันนี้บ่มีเมี่ยงกินแล้ว สิมาหากินอยู่ป่านะพี่น้อง หรือว่ามาหาหน่อไม้เนาะ ใส่กดติดตามเนาะเดี๋ยวนี้ก็ 4:30 5 โมงแรงนะพี่น้อง แบบนี้มันจะมีเอียงนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ถ้ามีเอียงนี่เขาสิมาใส่เบ็ดเอียงนี่ แต่ตัวนี้เขาเจ้าป่วยงอนไล่โพดเนาะพี่น้อง
Có bài chưa?
เดี๋ยวเนาะ
Cô là khó bài.
มันก็นะ
Mua để à, phải có tầng đu để à.
ฮะ
Phải có tầng đu để à.
ไปฟักนี่ไปแล้วเอาสิไป หาอยู่พุ่น เบิ่งธรรมชาติเอานะพี่น้อง ยามนี้ ช่วงนี้ อยู่ไทยก็ลำบากเนาะอยู่ลาวก็ลำบากพยานพี่น้อง ต้องไปหาของกินอยู่ป่าแล้ว โอ้ยอยู่นี่อากาศเย็นพี่น้องเว้ย อยู่นี่เย็นสบายเนาะ ไปต่อปตนปะนอบงนะพี่น้อง ตัวนี้เอาไปดอง หน่อส้มเนาะไปเห็ดหน่อส้มหรือว่าดอง กาแซบคือกันเนาะ
Con nào này bố thằng.
ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ สองตัว
Ô, cái nào này chúng kháo này à.
เต่งอยู่จังตัวเต่ง ก็สมมันเหนียวมาจงเต่ง đầu tiên hả?
Chắc là này chúng kháo đều.
ตัวนี้งามเลย ก็จงเตียมาเหาะ เดี๋ยวมันเหนียว
Nó cá sắp lại.
ตัวนี้มีไล่เนาะ หน่อไม้ไล่นะตัวนี้ เลยเขาว่า ฝนตกแล้วมันจะมืดนะพี่น้อง
อุ้ย
ค่อนข้างคืนยากนิดนึง โอ้หลันบ้านนะ
用了用了，来烤了。
ใครจะเอาเป็ดเราจอเนาะจะเจาะเอื้อ cho lúc có sao หน่อไม้ ไป ตกกัน ตัวนี้ใหญ่นะ
ตัวไหนไหนก็จีบเรานะ เออ
นั่นตัวนี้ ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็แมน ต้นดอกกันนะ หากินนะพี่น้องโอ้ ปอนกัน
จ้ะ
หน่อไม้ แล้วเกิดอะไรอ่ะ เอาอยู่ ลำโพงตัวนี้เอามา ต่อนะนกคุ้มนะเตะ บ่มี ตัว สามตัวโคตรใหญ่นะพี่นะ
Cho kẹo nóแล้วก็รู้หลับพอ
Cho mình cá tao nó mình cá tao nó mà nó cho nó này có.
เรา นะ
Cái giống cho này.
ไม่จะกับchoแค่รู้ลำโพงฮะ
Ủa, phải lo lúc là phong ta nè.
ช่วยใจละ
Nói trong cái chuyện.
ไปก็ตรงนั้นสีจะต่อ ล้างมือก่อน โอ้ เย็นสุดๆเลย น้ำตัวนี้น้ำเย็นนะพี่น้อง อย่า เย็น เย็นอาณาปานานะเอาน้ำใส่ตัวเย็นนะพี่น้องตัวนี้นะ อย่า โอ้สบาย ประมาณนี้ก็พอละ
Nhau có cổ sẽ cái nên đúng.
สำนี้กินก็พอแล้วพี่น้อง บ่จะเป็นอะไรสำนี้ไปแกงกินก็ โอเคละ เพราะว่ายามนี้หน่อไม้มันจะมีไล่แล้วพี่น้อง เขาเอาละไล่ไปอยู่บ้านนี่มันจะกินบ่แซ่บนะพี่น้อง ตัดตัวนี้ให้มันงามมาก่อนล้าง น้ำให้มันสะอาดแล้วค่อย เมื่อบ้านนะพี่น้อง เมื่อลำโพงจะไปต่อ โอเคประมาณนี้ก็พอกินละพี่น้องเอ้ย กินทีละแนวแนวน้อยไป
<laughs>
<laughs> น้อย
มาตามมา
ที่สองขูดเสีย จะก็ เสียก็เตอ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ยามนี้ ฝนตกเนาะ ฝนตกเรามีน้ำไหลสุดเลย โอเคพี่น้องนะคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะก็ช่วยกดติดตามนะแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ ก็ติดตาม ข้าพเจ้ามา หลายเทื่อแล้วนะพี่น้องนะก็บ๊ายบาย